สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านวันนี้มาพบกับการติวเข้มแนะแนวข้อสอบกับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี โดยดิฉันนางทัศสุวรรณนามไพรครูกศน.ตำบลบางปะสร้อย วันนี้เราจะมาติวเข้มแนะแนวข้อสอบในรายวิชาทักษะการขยายอาชีพนะคะ รหัสวิชาอช 31002 ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ 1 การวางแผนการฝึกทักษะอาชีพควรคำนึงถึงองค์ประกอบใดกความรู้ทักษะที่ต้องการเงินทุนวิธีการขอความรู้ทักษะที่ต้องการแหล่งฝึกเงินทุนคความรู้ทักษะที่ต้องการระยะเวลาเงินทุนงความรู้ทักษะที่ต้องการแหล่งฝึกและก็ระยะเวลาเรามาดูกันนะคะว่าคำตอบคือข้อใด เฉลยนะคะก็คือข้ององูความรู้ทักษะที่ต้องการแหล่งฝึกระยะเวลาเนื่องจากเป็นองค์ประกอบที่ใช้ในการฝึกและวางแผนอาชีพโดยมีทักษะในการฝึกและต้องมีกำหนดระยะเวลาที่ต้องฝึกนะคะ ข้อ 2 สมศรีต้องการทบทวนการทำผ้าบาติกควรศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ถิ่นใด และชัดเจนที่สุดกศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปขร้านจำหน่ายผ้าบาติกคห้องสมุดประชาชนงพิพิธภัณฑ์เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยข้อขอไข่นะคะร้านจำหน่ายผ้าบาติกเพราะเป็นแหล่งเรียนรู้โดยตรงในการทำผ้าบาติก ข้อ 3 หากต้องการพัฒนาและต่อยอดงานอาชีพได้ควรศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ใดกภูมิปัญญาท้องถิ่นขห้องเรียนอาชีพคห้องปฏิบัติการงพิพิธภัณฑ์เรามาดูคำตอบกันนะคะว่าข้อไหน เฉลยก็คือข้อกอไก่นะคะภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือเป็นองค์ความรู้และเทคนิคที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจซึ่งได้สืบทอดและเชื่อมโยงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ข้อ 4 ข้อใดคือแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นกห้องสมุดเคลื่อนที่ขห้องคอมพิวเตอร์ค มุมรักการอ่านงก็คือวัดเรามาดูคำตอบกันนะคะว่าคือข้ออะไร เฉลยก็คือข้ององูวัดนะคะซึ่งวัดเป็นศูนย์กลางแห่งศิลปะวิทยาคารที่ชาวบ้านจากชุมชนรอบๆวัดหรือแม้จากสถานที่ห่างไกลได้เดินทางเข้ามาเพื่อศึกษาวิทยาการแขนงต่างๆและรับการสั่งสอนอบรมทางด้านจิตใจโดยมีพระภิกษุสงฆ์เป็นครูผู้สอนนะคะ ข้อ 5 บุคคลใดต่อไปนี้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการจัดการอาชีพมากที่สุดก.กัลยานำกะลามะพร้าวที่บ้านมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้าน ขอวันดีนำกาบมะพร้าวไปสับเพื่อส่งตามร้านต้นไม้ คอกุหลาบนำกาบมะพร้าวไปเป็นเชื้อในการติดไฟ งอวันนานำกะลามะพร้าวมาเผาเป็นถ่าน เรามาดูกันนะคะ ซึ่งข้อนี้จะเฉลยข้อขอไข่นะคะ วันดีนำกาบมะพร้าวไปสับเพื่อส่งตามร้านต้นไม้ เพราะว่าเป็นบุคคลที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการจัดการอาชีพมากที่สุด เพราะสามารถนำกาบมะพร้าวไปส่งขายเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับตนเองได้ ข้อ 6 ข้อใดเป็นกระบวนการในการถ่ายทอดภูมิปัญญา ก.การวางแผน การวิเคราะห์ การพัฒนา ข.การวิเคราะห์ การศึกษา การพัฒนา ค.การค้นคว้า การบันทึก และการถ่ายทอด ง.การวิเคราะห์ การสรุปผล การตัดสินใจ เรามาดูเฉลยกันต่อนะคะ ว่าคือข้อใด เฉลยก็คือข้อคอควาย การค้นคว้า การบันทึก และการถ่ายทอด ซึ่งต้องมีการค้นคว้าเรื่องที่จะถ่ายทอด จากนั้นเราจะทำการบันทึก และนำมาถ่ายทอดให้กับบุคคลอื่นต่อไปนะคะ ข้อ 7 การขยายอาชีพให้ประสบความสำเร็จต้องเริ่มต้นจากสิ่งใด ก.การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ข.การพัฒนาคน ค.การระดมทุน ง.การวางแผน เรามาดูกันนะคะ ว่าข้อนี้จะตอบข้ออะไรเอ่ย เฉลยก็คือข้ององูนะคะ การวางแผนเป็นกระบวนการคิดเกี่ยวกับการปฏิบัติต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำเพื่อให้เกิดผลที่ต้องการเป็นกระบวนการที่อาศัยการสร้างและรักษาแผนการ เป็นการเตรียมขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายนะคะ ข้อ 8 ข้อใดคือสาเหตุสำคัญที่สุดของการใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริมการตลาด ก.ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ข.ประหยัดพลังงาน ค.ประหยัดค่าใช้จ่าย ง.ทำงานได้รวดเร็ว เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้คือเฉลยข้ององูนะคะ ทำงานได้รวดเร็ว เพราะเป็นการช่วยให้มีความรวดเร็วมากกว่า ข้อ 9 ข้อใดเป็นการตัดสินใจขยายอาชีพให้ประสบความสำเร็จ ก.ตามกระแสนิยม ข.ตามความรู้สึก ค.ใช้ฐานข้อมูล ง.ทำตามคนอื่น ข้อนี้นะคะ จะเฉลยข้อคอควายนะคะ ใช้ฐานข้อมูล เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตนำมาใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจวางแผนได้ค่ะ ข้อ 10 องค์ประกอบใดมีความจำเป็นในการกำหนดกรอบแนวคิดการทำงานเพื่อการขยายอาชีพ ก ตนเอง ทุน ลูกค้า การจำหน่าย ข ตนเอง ทุน ลูกค้า ผลิตภัณฑ์ ค ตนเอง ทุน ลูกค้า ตลาด ง ตนเอง ทุน ลูกค้า กำไร เรามาดูข้อนี้นะคะว่าจะเฉลยข้ออะไรเอ่ย เฉลยก็คือข้อขอไข่นะคะ ก็จะมีตนเอง ทุน ลูกค้า ผลิตภัณฑ์ ซึ่งองค์ประกอบแรกจะเป็นตนเอง แล้วตามด้วยทุนที่ใช้ในการผลิต จากนั้นจะเป็นส่วนของลูกค้าและตามด้วยผลิตภัณฑ์ในการประกอบอาชีพนะคะ สำหรับในวันนี้ครูขอมอบหมายงานกรต.เพื่อให้นักศึกษาไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ และทำรายงานมาสรุปตามหัวข้อที่ได้รับมอบหมายสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วมาพบกันในเนื้อหาต่อไปขอบคุณทุกท่านค่ะ